สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจเกี่ยวกับรู้จักตนเองของชาว ISTJ น่าสนใจยังไงลองไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับความหมายของ ISTJ กันก่อนเลยค่ะ สำหรับตัวอักษรตัวแรกนะคะก็คือ I ย่อมาจากคำว่า introversion หรือ introvert แปลว่าคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง หรือโฟกัสพลังงานส่วนใหญ่อยู่กับตัวเองค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะก็คือ S S นะคะย่อมาจากคำว่า sensing ก็คือคนที่ใช้ประสาทสัมผัสในการรับรู้ข้อมูลต่างๆ ส่วนตัวต่อมานะคะก็คือ T T นะคะย่อมาจากคำว่า thinking แปลว่าการใช้ความคิด หรือคนที่ใช้เหตุผลในการตัดสินใจค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะก็คือ J J จะย่อมาจากคำว่า judging แปลว่าคนที่มีความเป็นระเบียบหรือมีระบบระเบียบในการใช้ชีวิตค่ะ โดยเราจะพบชาว ISTJ อยู่ประมาณ 12% ของประชากรทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มไทป์ที่มีประชากรค่อนข้างเยอะกลุ่มหนึ่งเลยค่ะ โดยลักษณะนิสัยทั่วไปของชาว ISTJ นะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ สามารถเชื่อถือได้ และเป็นคนที่พึ่งพาได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ พวกเขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งในความซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งความมีศีลธรรม จรรยา ถูกขนานนามว่าเป็นพลเมืองดี ที่สามารถพึ่งพาอาศัยในการทำสิ่งต่างๆที่ดีเพื่อครอบครัวของเขาหรือสังคมต่างๆได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนรู้จุดแข็งของเขากันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะเป็นผู้ฟังที่ดี ข้อ 2 เก่งในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงิน ข้อ 3 มีความแม่นยำและเป็นคนที่ละเอียดมากๆ ส่วนข้อ 4 นะคะ เก่งในการจัดการกับคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ได้รับมา ไม่ค่อยมีปัญหากับคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นค่ะ ข้อ 5 เป็นคนมีความซื่อสัตย์ ไว้วางใจและพึ่งพาได้ เขานะคะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาค่ะ ข้อ 6 เป็นคนมุ่งมั่น ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบที่สูงมาก ข้อ 7 มีระบบและความเป็นระเบียบเรียบร้อยสูง ข้อ 8 ให้ความเคารพต่อบทบาทและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และข้อ 9 นะคะ เป็นคนที่ปฏิบัติจริง เป็นคนที่ติดดิน และเป็นนักสังเกตรายละเอียดต่างๆที่ดีเลยค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับจุดอ่อนกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาอาจจะกลายเป็นคนที่เข้มงวดมากเกินไปค่ะ ข้อ 2 ไม่ค่อยใจกว้างในเรื่องของการยกย่องสรรเสริญหรือให้คำชมกับผู้อื่น ข้อ 3 ปรารถนาที่จะเป็นฝ่ายถูกเสมอ ข้อ 4 อาจจะไม่ค่อยรับรู้หรือเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น ข้อ 5 อาจจะดื้อรั้นและหัวแข็งไม่ค่อยเปิดรับความคิดใหม่ๆของผู้อื่นค่ะ ข้อ 6 เป็นคนที่ทำอะไรตามกฎกติกาอยู่ตลอดเวลา และไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อ 7 ช่างตัดสินใจในบางสถานการณ์ และข้อสุดท้ายนะคะ อาจจะโทษหรือตำหนิผู้อื่นค่ะ ต่อมาเรามาดูชาว ISTJ ในที่ทำงานกันเลยค่ะ ชาว ISTJ นั้นนะคะ เป็นคนที่พึ่งพาได้ในที่ทำงาน พวกเขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มองโลกตามความเป็นจริงและมีเหตุผล เขาเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับงานมาก ในเวลาทำงานนั้นนะคะ เขาก็จะทำงานอย่างเต็มที่ และในเวลาพัก เขาก็จะพักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ โดยทั่วไปตอนที่ชาว ISTJ อยู่ในที่ทำงานนะคะ เขาจะมีบุคลิกภาพที่สงบ นิ่งอยู่เสมอ ซึ่งอาจจะทำให้คนอื่นมองว่า เขาเป็นคนที่สนใจแต่การทำงาน และไม่ชอบมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ โดยที่จริงแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปค่ะ การเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่ยากสำหรับชาว ISTJ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจับต้องได้และเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมค่ะ เพราะเขานะคะต้องการเห็นอะไรที่มีความชัดเจน เป็นระบบระเบียบ และเป็นสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ ชาว ISTJ สามารถเป็นพนักงานที่มีคุณภาพได้ในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับปฏิบัติการ ผู้จัดการ หัวหน้าฝ่าย หรือผู้นำองค์กรค่ะ เมื่อเป็นผู้นำ ISTJ จะเป็นผู้นำที่สามารถดูแลประสิทธิภาพของงานได้ดี และในขณะเดียวกันก็ยังสามารถสร้างความเคารพในองค์กรได้อย่างเหมาะสมด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างงานที่เหมาะสมกับชาว ISTJ คร่าวๆกันก่อนเลยค่ะ ชาว ISTJ นะคะจะมีลักษณะทางบุคลิกภาพที่ดีอย่างหนึ่งที่จะส่งผลดีในการช่วยให้พวกเขาสามารถประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพได้ นั่นก็คือความอดทนค่ะ ISTJ นะคะสามารถทำได้แทบจะทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จได้ถ้าตัดสินใจไว้แล้วว่าจะทำ อย่างไรก็ตามนะคะ ISTJ จะสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีความสุข เป็นธรรมชาติและทำได้ดีที่สุดในงานที่ต้องอาศัยทักษะความเป็นระบบระเบียบ และต้องใช้พลังงานจดจ่ออยู่กับการสร้างระเบียบ แผนการ หรือขั้นตอนในการปฏิบัติงานค่ะ สำหรับตัวอย่างอาชีพที่เหมาะกับคน type นี้นะคะก็คือ นักบัญชี นักธุรกิจ นักกฎหมาย นิติกร ผู้พิพากษา ทันตแพทย์ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นตัวอย่างอาชีพงานที่อาจจะไม่เหมาะกับชาว ISTJ เช่น นักดนตรี นักแสดง ช่างภาพ ครูอนุบาล เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูคณะและสาขาที่น่าสนใจสำหรับการเรียนต่อของชาว ISTJ กันเลยค่ะ สำหรับคณะแรกนะคะก็คือ การบัญชี บริหารธุรกิจ การเงินและธนาคาร เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อธุรกิจ นิติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ เทคนิคการแพทย์ ชีววิทยา วิทยาการคอมพิวเตอร์ การพัฒนาซอฟต์แวร์ การออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก วิทยาศาสตร์สุขภาพ ครุศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ ภูมิสถาปัตย์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ประกันภัย คณิตศาสตร์ประกันภัย การจัดการโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน เทคโนโลยีอุตสาหการ ธรณีวิทยา วารสารศาสตร์ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูความรักและความสัมพันธ์ของชาว ISTJ กันเลยค่ะ ชาว ISTJ นะคะมักจะเริ่มความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป ตามสไตล์คนสงวนตัวนะคะ พวกเขาจะไม่ค่อยชอบการแสดงออกทางด้านความรัก และบางทีก็อาจรู้สึกไม่สบายใจ ถ้าต้องแสดงออกทางด้านความรักต่อหน้าคนอื่นๆ โดยเฉพาะถ้าความสัมพันธ์นั้นๆยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูชาว ISTJ ในฐานะแฟนกันเลยค่ะ ชาว ISTJ นั้นนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นและพร้อมที่จะทำเพื่อคนรัก และตัวเขาเองนะคะ ก็ยังเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ พวกเขาจะเป็นคนที่ใช้ความพยายามอย่างมากในการทำให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปได้อย่างดีค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูชาว ISTJ ในฐานะเพื่อนกันเลยค่ะ ชาว ISTJ นะคะจะให้ความสำคัญกับหน้าที่และบทบาทในครอบครัวมากที่สุด และมากกว่าความเป็นเพื่อน แต่พวกเขาก็มองเห็นคุณค่าของมิตรภาพของคำว่าเพื่อน และจะใช้ความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนให้ดีขึ้น และพยายามรักษามันไว้ค่ะ พวกเขามีแนวโน้มที่จะเลือกอยู่กับคนอื่นๆที่มีความสนใจหรือมุมมองคล้ายๆกัน และมักจะไม่ค่อยชอบอยู่กับคนที่แตกต่างจากตัวพวกเขามากไปค่ะ และสุดท้ายนะคะเรามาดู ISTJ ที่มีชื่อเสียงกันค่ะ คนแรกนะคะก็คือจอร์จ วอชิงตัน คนต่อมาเจฟ เบโซนะคะ คนที่ 3 ก็คือจูเลีย โรเบิร์ต และคนที่ 4 ก็คือเฮนรี่ ฟอร์ดค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ